สบายดีสบายดีและสวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวมนคนบ้านเรานาดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง เที่ยวมหาชัยหรือว่ามาเที่ยว ในวันพักผ่อนหรือว่าวันหยุดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาเที่ยวเมืองมหาชัยหรือว่า มหาชัยสมุทรสาครพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ท่าเรือมหาชัย บรรยากาศ ตอนผู้คน ขึ้นเรือพี่น้อง เพื่อจะข้ามไปพังโพ้นพี่น้องพังท่าฉลอม บ่าวมนคนเรานาดก็ยังบ่ได้เคยไปพี่น้องยังบ่ได้เคยไปพังนั่น นี่มาเอาบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เที่ยวมหาชัย บรรยากาศอยู่ที่ หน้าศาลพี่น้อง อยู่ที่หน้าศาล ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่นี่ก่อนพอดีกับแสงแดดพี่น้อง นั่นก็เป็นเรือพี่น้องเรือข้ามฟาก ผู้คนกำลัง เข้าเรือหรือว่า ลงเรือพี่น้อง ภาษาลาวสิเอิ้นว่า ขึ้นเรือเนาะ ขึ้นเรือ แต่พี่น้องภาษาไทย ก็สิเรียกว่า <laughs> ลงเรือ กำลัง จะลงเรือเพื่อจะข้ามภาค ไปฝั่งโน้นพี่น้อง ฝั่งท่าฉลอม เบามนต์คนละนาดก็ สิ พูดบ่ค่อยถือว่าขึ้นเรือกับลงเรือนี่สิ กลับกันเลยเนาะภาษาลาว ภาษาลาวก็สิเรียกง่ายๆว่า ตอนนี้คนกำลังจะขึ้นเรือ ขึ้นเรือหมายความว่าขึ้นเรือจะข้ามไปฝั่งนั้นพี่น้อง แต่ว่าเห็นพี่น้อง ยูทูบเบอร์ที่ไปถ่ายคลิป แถวท่าเรือเขาก็สิประมาณว่า ลงเรือเนาะ ตอนนี้เรือกำลังจะ ออกพี่น้อง ถ้าว่างๆบ่าวมนต์คนละนาดก็จะนั่งเรือ ไปพังโน่นพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ยายชูบอกว่า จะไปอีกบอนหนึ่ง <laughs> ในวันหยุด ท้าย ปีเก่า หรือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในวันหยุด วันที่สามสิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะไปเที่ยวหลายหม่องหลายบ่อนพี่น้อง ยายชูก็เลยว่าพาว จากนี้เพิ่นก็สิพาไปวัดไร่ขิง ยายชูบอก มาถ่าย <coughs> บรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ตอนนี้ก็ แดดอุ่นๆพี่น้อง เป็นจังไดยายชู สบายดี เอฟ ซี แน่ สบายดี ยายชูว่าสบายดีเพิ่นก็เอาผ้า อ่าปิดปากอยู่ ตอนนี้บ่าวมนต์คนละนาดก็ เอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ที่ สมุทรสาครหรือว่า มหาชัย เมืองสมุทรสาครพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร บรรยากาศอุ่นๆพี่น้อง มาเดินเที่ยวเดินชม
แล้วจะไปไปไหนต่อบอยวันนี้มีแผนไปไหนเปล่า
บรรยากาศช่วงเช้าพี่น้อง อากาศกับพอดีอุ่นๆ อบอุ่นดี เก็บบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ที่มาเที่ยวมหาชัย ของบรรยากาศ ล่องเรือหรือว่าเรือที่ท่าน้ำ มาเที่ยวเมืองสมุทรสาครหรือว่ามหาชัยนี่แหละพี่น้อง มาเที่ยวน้ำกัน บรรยากาศก็สวยงามพี่น้องหรือว่า อบอุ่นแดดดีเพราะว่าทั้ง นี่ก็เป็นโล่งดี เหมาะกับ วันว่างๆหรือว่าวันพักกับมาย่างมาเดินเล่นพี่น้อง ผู้คนก็มาเดินเล่น เที่ยวมหาชัย มาเที่ยวน้ำกันพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศตอนมาเที่ยว มหาชัยในวัน หยุด งานพี่น้อง ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ วันที่สามสิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้อง ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนำพี่น้อง จะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม คลิปนี้ก็มาเที่ยว เมืองมหาชัยหรือว่า สมุทรสาคร ท่าเรือพี่น้อง